สวัสดีค่ะ ออกรถ ห้า บาทผ่อน หนึ่ง บาทนาน หก เดือนนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นคันไหนนะคะ ตามแตนมาเลยค่ะ แตนปาตังก้านะคะ เดี๋ยวแตนปาตังก้าจะพาไปดู มาเจอแล้วค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ แตนปาตังก้าค่ะ แตนอยู่ที่สมชายสาขาอรัญนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญ วันนี้ค่ะ แตนก็จะมาโชว์โฉมนะคะ โชว์โฉมรถยนต์เข้าใหม่ของทางร้านนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าโฉมคันนี้สีนี้ที่หลายคนถามหานะคะ Honda City เครื่อง พันห้าร้อย ค่ะ ตัว S นะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจัดยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ มา มาดูด้านหน้าคันนี้กันแบบชัดๆกันเลยนะคะ กระจังหน้านี่ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ไฟนี่ก็จะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะคะ บอกเลยว่าสวยงามแล้วก็คงทนไม่มีสนิมนะคะ เนี่ยไม่มีสนิมขัดแว็กเคลือบเงาเรียบร้อยโดยทีมล้างมืออาชีพเนาะ ส่วนด้านข้างมา มาใกล้ๆ มาเรื่อยๆ เอามาตรงล้อดีกว่าอยากนำเสนอมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อใหม่นะคะ ล้อใหม่แม็กใหม่ยี่ห้อเนี่ยแม็กเป็นยี่ห้อ Cosmic Racing นะคะ นี่ Cosmic Racing รุ่น เอ็กซ์ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า อาร์ นะคะ เห็นไหม เอ็กซ์ ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า อาร์ ยางนี่เป็นยางขอบ สิบห้า นะคะ ปีที่ผลิตคือสัปดาห์ที่ สิบสี่ นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือยางใหม่ แม็กใหม่ปีนี้นั่นเอง เฮียกับเจ๊ก็จัดให้ เอาไปเลย และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย ยางล้นล้นไม่ใช่ล้นล้นนะ ยางล้นล้นนะคะ ถูกใจวัยรุ่นนะ ถ้าชอบคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ มาด้านบนคันนี้ไฟเลี้ยวค่ะจะอยู่ตรงแก้มด้านซ้าย กระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ พูดผิดกระจกเป็นระบบไฟฟ้าพับเก็บง่ายนะคะ มามาดูในส่วนด้านหลัง คันนี้จะใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ไม่มีการติดแก๊สใดๆทั้งสิ้น เชื้อเพลิงเบนซินล้วนๆเนาะ มามาดูด้านหลังรถคันนี้กัน ด้านหลังนี้ก็จะเป็นโลโก้คำว่า City นะคะ ตัวนูนๆสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ iVTEC ด้วย ตาไฟเห็นไหมคะ รุ่น Honda City รถปี สองพันสิบเจ็ด โฉมด้านท้ายเขาจะเป็นแบบนี้ ขับแล้วดูดีดูหรูดูมีสไตล์มากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกรถเพียง ห้า บาท ออกรถเพียง ห้า บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ หนึ่ง บาทนาน หก เดือนนะคะ จัดหนักจัดเต็มถ้ามาไม่ถูกโทรหาแตน เดี๋ยวแชร์ location ไปให้ มา มาดูด้านหลังคันนี้นะคะ ภายภายหลังด้านหลังรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเก็บอุปกรณ์และสัมภาระได้เยอะมากๆเลย ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่แล้วก็แม่แรงให้นะคะ นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ ออกรถ ห้า บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่ง บาทนาน หก เดือนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันคันนี้ อ่า เบาะ เบาะรถยนต์คันนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูภายในรถคันนี้กัน อ่าคันนี้จะเป็นรถอีโคนะคะก็ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นี่ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงด้วยระบบไฟฟ้าเนาะแล้วก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคันนะคะกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทให้นะเห็นไหม กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทให้แล้วก็ทางร้านจะทำกุญแจสำรองให้ดอกหนึ่งนะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะออกรถเพียงห้าบาทผ่อนเดือนละหนึ่งบาทนานหกเดือน Honda City รถปี สองพันสิบเจ็ด มีคันนี้คันเดียวนะคะแค่ เอ่อในร้านสมชายสีขาวมีคันเดียวนอกนั้นจะเป็นสีดำแล้วก็สีเทาเนาะ อ่า เห็นไหมคะระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้กันใกล้ๆเลยนะคะเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะอืม ภายในของเขานะคะฟังก์ชันลูกเล่นของเขา ซี ดี รุ่นนี้ใส่ ซี ดี ไม่ได้นะคะจะเชื่อมต่อโดยแฟลชไดรฟ์นะคะแฟลชไดรฟ์แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ส่วนแอร์ก็จะเป็นระบบ manual นะคะตรงนี้ก็จะเป็นปรับความเย็นของแอร์นะคะแรงของพัดลมแล้วก็อยากให้โดนส่วนไหนระบบไล่ฝ้านะคะเนี่ย area เกียร์ที่สำคัญเลยคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้ออกรถห้าบาทค่ะลูกค้าออกรถห้าบาทผ่อนเดือนละหนึ่งบาทนานหกเดือนนะสนใจคันนี้ยกโทรศัพท์โทรหาแตนเลยนะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกระโปรงนะคะกระโปรงด้านหน้ากัน ไปชมกันเลย ออกรถห้าบาทค่ะห้าบาทเท่านั้นได้คันนี้ไปขับไปครองนะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมโทรหาแตน ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก มีที่ไหนออกรถห้าบาทผ่อนเดือนละหนึ่งบาทนานหกเดือนนะจ๊ะมีคันนี้แค่คันเดียวนะจอดอยู่ที่สมชายสาขาอรัญเดี๋ยวแตนจะพามาดูด้านหน้ารถคันนี้กันนะคะ นี่ ห้องเครื่องเหมือนเดิมค่ะป้ายแดงยังไงมาหาเราก็แบบนั้นเลยนะจ๊ะไม่มีการแกะกัน เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ แผ่นเพจเลขคัสซีแล้วก็น็อตทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมจุดเดิมนะคะมีร่องรอยการใช้งานลูกค้าสามารถเข้ามาดูแล้วก็ตรวจสอบได้เลยว่าแตนพูดจริงไหมเนาะแบตนี่ก็จะเป็นแบตลูกใหม่นะคะเห็นไหมคะนี่ จี เอส แบตเตอรี่นะคะ เป็นไงกันบ้างเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยคันนี้ก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแอร์แบ็กให้แอร์แบ็กจะอยู่ด้านหน้าของคนขับแล้วก็ฝั่งซ้ายของคนขับนะคะพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะคันนี้ออกรถเพียงห้าบาทนะคะออกรถเพียงห้าบาทผ่อนเดือนละหนึ่งบาทนานหกเดือนนะคะถ้าไม่เชื่อยกโทรศัพท์โทรหาแตนเลยแตนบอกเลยว่าออกรถห้าบาทผ่อนเดือนละหนึ่งบาทนานหกเดือนมีคันเดียวย้ำเลยมีแค่คันเดียว Honda City สีขาวถ้าชอบถ้าสนใจติดต่อมาด่วนเลยนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ฝากกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้แตนด้วยนะคะฝากติดตามผลงานของแตนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือว่า TikTok Timeline นะคะฝากกันด้วยกลับมาที่คันนี้ค่ะออกรถเพียงห้าบาทห้าบาทห้าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนเดือนละหนึ่งบาทนานหกเดือนพอไหมถ้าไม่พอ จะเอาอย่างอีก มา อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วย Honda City เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ตัว S รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ออกรถ ห้า บาท ผ่อน หนึ่ง บาท หก เดือน มีที่นี่ที่เดียว แม็กใหม่ยางใหม่ซีเส้น วันนี้แตงก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คลิปหน้ามาดูว่าแตนจะพาแตนจะพามาดูรถอะไรเข้าใหม่บ้าง กดติดตามแตนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ